ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อที่น่าสนใจในวันนี้ ผู้ใดมีสามดีนี้ บ้านเรือนจะเป็นมงคล แม้สิ่งอัปมงคลก็จะละอายหลบถอยออกไป โดยสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ลูกศิษย์ แม่หนูมีปัญหาเรื่องแย่งที่ดินกันที่บ้าน หลวงพ่อช่วยด้วยเถอะ ให้พ้นทุกข์พ้นกรรม คือที่ดินแปลงนั้น หนูไม่ต้องการแล้วค่ะ หนูยอมให้เขาเอาไปเลย คือพวกเราจะไม่เข้าไปแย่งชิงอะไร แต่ว่าขออย่างเดียว คืออย่าให้เขามีจิตที่อาฆาตพยาบาท หลวงปู่ อ้อ ไปห้ามเขาไม่ได้หรอกจ้ะ ห้ามที่ตัวเราสิจ๊ะ เมื่อการให้ไปแล้วก็ต้องให้อย่างแท้จริง ให้อโหสิกรรม เป็นทานอย่างเดียวไม่พอในสิ่งของ เราต้องให้อภัยทาน คือให้เมตตา อย่าไปห้ามว่า เขานั้นจะต้องไม่เมตตาตอบกับเรา แต่เราต้องเป็นผู้ให้ที่ไม่มีประมาณ และไม่มีข้อแม้ นั่นแสดงว่ากรรมถึงจะหลุดพ้นกันได้จริง เมื่อเรานั้นไม่มีคบไฟแล้วในกำมือ ไม่ถือเชื้อความร้อนแล้ว เมื่อไม่มีเชื้อความร้อน ไม่มีกรรม ต่อไปเขานั้นเผาผลาญเราเพียงใด ก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ ที่ทำได้เพราะเรายังมีเชื้ออยู่นั่นเอง อาศัยการเจริญเมตตา อโหสิกรรมอยู่บ่อยๆนะ แล้วจะช่วยได้ อย่างอื่นก็คงจะช่วยไม่ได้แล้ว การที่โยมได้มีบุญกุศล มีบุพกรรมได้มาแล้ว ก็ถือเป็นวาสนา ฉะนั้นคงช่วยบรรเทาได้เท่านี้เข้าใจไหมจ๊ะ เพราะว่าโยมก็ต้องมีกรรมเป็นของตัวเอง และต้องช่วยเหลือตัวเอง นั่นเมื่อเรามาแล้วก็อธิษฐานบุญกุศลที่ได้มาเจริญภาวนาจิตนี้แล มาได้สดับฟังธรรม ก็อธิษฐานแผ่บุญกุศลไป ลูกศิษย์ แล้วหนูจะปกป้องครอบครัวหนูได้ยังไงล่ะคะ อย่าให้โดนกับสิ่งที่เขาเรียกว่าอัปมงคลนะคะ หลวงปู่ อ๋อ ไม่ยากหรอกจ้ะ เราทำจิตให้เป็นมงคลสิจ๊ะ คิดดี พูดดี ระลึกดี แล้วแผ่เมตตา มันจะปกป้องคุ้มครองเหล่าบริวารญาติมิตรของโยมเอง พูดดีคิดดีระลึกดีสามดีนี้นั้นคือมงคลโยมคิดไม่ดีพูดไม่ดีระลึกไม่ดีโยมไม่ต้องห้ามอัปมงคลหรอกจ้ะที่แท้ตัวโยมนั่นแหละคืออัปมงคลพอโยมคิดดีพูดดีระลึกดีเทวดาที่เขามีจิตที่เป็นสัมมาทิฏฐิเขาก็จะเสด็จมา เมื่อเสด็จมามากๆแล้วไอ้ที่มีทิฏฐิมันก็จะละอายหลบถอยออกไป นั่นก็คือการพูดดีคือพูดวาจาที่เป็นมงคลนั่นก็คือการเจริญมนต์เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะสวดมนต์ภาวนาแล้วก็ระลึกดีก็คือการแผ่เมตตานั่นเองเฮงอย่างเดียวทีนี้ ใครจะว่าบ้าว่าอะไรอย่าไปถือสาหาความเมื่อเราละแล้วอาวุธในมือไม่อยากเป็นพาลแล้วความเป็นบัณฑิตนั้นแล เรียกว่าความเป็นมงคลถ้าจิตเรายังเป็นพาลอยู่จะหาความเป็นมงคลไม่ได้เลย นั่นอย่างที่ฉันบอกถ้าโยมอยากจะคุ้มครองให้ที่บ้านเป็นมงคลพ้นจากอัปมงคลทั้งหลายเราต้องทำตัวเรานั้นให้มีมงคลเกิดขึ้นก่อนคือพูดดีคิดดีระลึกดี อย่างที่ฉันบอกเจริญมนต์ภาวนาแผ่เมตตาจิตอโหสิกรรมขอขมากรรมแล้วชีวิตโยมจะเจอแต่สิ่งที่ดีๆและเป็นมงคลเข้ามาเข้าใจไหมจ๊ะ ถ้าเมื่อโยมเลือกที่จะเปลี่ยนวิบากกรรมใหม่ที่เป็นกรรมดีฉันก็ชี้ทางให้แล้วนั่นคือขุมทรัพย์เข้าใจไหมจ๊ะ ความอาฆาตพยาบาทใดในอดีตขอให้โยมละไว้เสียมันมีแต่แผดเผาจิตแผดเผาใจ เผาบ้านเผาเรือนให้เรานั้นหาความสุขไม่ได้ที่สุขได้ในขณะที่เราเป็นมนุษย์เราก็สร้างมนุษย์สมบัติไว้ก็คือการเจริญภาวนาการแผ่เมตตาการอโหสิกรรมขอขมากรรมอย่างนี้คือการให้อภัยทาน เขตอภัยทานนั้นก็คือเขตวัดเขตวาวิสุงขารามเป็นที่อยู่ของสรรพสัตว์ที่ไม่มีความรุ่มร้อนจิตรุ่มร้อนใจเข้าใจไหมจ๊ะจิตใจโยมก็จะเย็นสบายบ้านเรือนโยมก็จะมีแต่ความเป็นมงคลสิ่งอัปมงคลทั้งหลายโยมไม่ต้องให้ใครมาถอดถอนไม่ต้องให้ใครมากระจัดปัดเป่า เมื่อโยมเปลี่ยนความคิดดีก็ดีสิ่งที่โยมนั้นมีสารณะเป็นที่พึ่งแล้วทุกอย่างมันจะเปลี่ยนของมันเองเขาเรียกว่าดวงดาวมันจะเปลี่ยนใหม่โชคชะตาเมื่อโยมกำหนดปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนขึ้นมาใหม่ทันทีสิ่งที่โยมไม่เคยเจอที่ยังไม่เคยได้และที่จะได้แล้วยังไม่ได้มันก็จะมาแสดงว่ามันก็จะสามารถคว้าจับต้องได้ที่เราจับต้องไม่ได้คว้าไม่ได้บุญเราไม่ถึงที่ว่าบุญไม่ถึงไม่ใช่ว่าบุญไม่มีแต่เราไม่สร้างบุญเพิ่มนั่นเองเข้าใจไหมจ๊ะ เป็นเพราะวิบากกรรมมิจฉาทิฐิโดยแท้ที่มันปิดบังครอบงำอยู่หลังจากนี้ไปแล้วมันจะค่อยๆถอดถอนออกไป เหมือนพระจันทร์ที่มันถูกเมฆหมอกบังย่อมมองไม่เห็นเงาตนจึงไม่รู้จักตนเมื่อเมฆหมอกมันไม่มีอะไรบดบังความสว่างไสวแล้วไซย่อมเห็นตนทีนี้เราก็จะกำหนดตนใหม่ได้ นั่นฉันขอให้โยมโชคดีนะจ๊ะแต่จงจำไว้ในภพปัจจุบันแห่งกรรมหากเราทำอะไรอยู่แสดงว่าในอดีตเราก็เคยได้กระทำไม่ว่าจะเป็นทั้งกรรมดีและกรรมชั่วดังนั้นผลแห่งกรรมอะไรที่จะมีอานิสงส์มีพละมีอำนาจที่จะผลักดันให้ผลคือการเสวยวิบากกรรมก่อนก็คือกรรมใดก็ตามที่เราระลึกและกระทำอยู่บ่อยๆกรรมนั้นย่อมมีอำนาจมากกว่าที่จะส่งผล ดังนั้นอย่าได้ประมาทในบุญกุศลและกรรมจงเอาบุญกุศลและอธิษฐานจิตติดไว้คืออย่าได้ประมาทเราไม่รู้ได้ว่าเรานั้นจะบรรลุพระโสดาบันได้หรือไม่ที่จะมีอานิสงส์ปิดอบายภูมิอย่างน้อยขอให้โยมนั้นตั้งมั่นอยู่ในศีลห้าศีลห้านี้แล ย่อมให้สามารถเปิดทางที่จะไปโลกุตระธรรมได้แม้จะไปแบบหยาบก็ตามแต่บั้นปลายแล้วของจิตย่อมทำให้ละเอียดเข้าถึงพระนิพพานได้ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับผู้ที่ได้จัดทำเรียบเรียงข้อมูลดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันหวังว่าท่านผู้ฟังคงจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ